โปรเจกต์ที่ แปด การพัฒนาสมรรถนะตามค่านิยมวัฒนธรรมขององค์การผ่านกิจกรรมพัฒนาการนักศึกษา หนึ่ง นิทรรศการของปีสอง ได้ศึกษางานกลุ่มอื่น ๆ และได้รู้ความสามัคคีกันในกลุ่ม สอง กิจกรรมแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การสานสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องในสาขา และแสดงความยินดีกับพวกพี่ปีสี่ที่ก้าวข้ามไปอีกขั้นหนึ่ง สาม โครงการฝึกระเบียบวินัยของโรงเรียนวัดห้วยจระเข้วิทยาคม ฝึกความเป็นระเบียบในตนเอง รู้จักความเป็นผู้นำและกล้าแสดงออก สี่ กิจกรรมประชุมสาขาพร้อมกับกิจกรรมไหว้ครูและสายรหัส และประชุมนักศึกษา สี่ ชั้นปี เพื่อแนะแนวทางการปฏิบัติข้อตกลงของนักศึกษารัฐประศาสนศาสตร์ ประจำปีการศึกษา หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก การไหว้ครูเหมือนเป็นการแสดงความเคารพต่อครูบาอาจารย์ในสาขาที่คอยสั่งสอนวิชาเรียน และคอยดุด่าเราให้ไปทางที่ดี สายรหัส การสานสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องในสาขา รุ่นพี่จะคอยช่วยเหลือรุ่นน้อง ให้คำปรึกษาแก่รุ่นน้อง และแนะนำสิ่งต่างๆ คอยถามไถ่ทุกข์สุขดิบ ห้า กิจกรรมแข่งกีฬาสีสัมพันธ์เกมครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้รู้จักการแพ้ชนะ การให้อภัยซึ่งกันและกัน และการสามัคคีกัน หก นิทรรศการของพี่ปีสี่ ได้ดูบอร์ดคนอื่นๆ และนำมาพัฒนาตัวเอง เจ็ด นิทรรศการของปีสอง ได้รู้แหล่งที่มา ประวัติความเป็นมาของบริษัท และรู้ข้อดีข้อเสียของบริษัทว่าเป็นยังไง